วันนี้ก็เป็นสารคดีไอ้เม้ง ตอนไอ้เม้งกับ กีฬายิมนาสติก นี่ก็ กำลัง เล่นอุปกรณ์บาร์เดี่ยวอยู่ หรืออาจจะเป็นบาร์คู่ก็ได้ ไม่รู้เรียกอะไรไม่เคยเล่นยิมนาสติกกับเขาก็ได้เรียนรู้จากไอ้เม้งเนี่ยล่ะ ก็ พลังกล้ามเนื้อของไอ้เม้งก็ดีมากสามารถทรงตัวอยู่ได้การจัดสมดุลร่างกายจัดระเบียบร่างกายก็ทำได้ดี ก็ได้คะแนนสูงอ่ะเป็นท่ายากอันนี้ ก็เดี๋ยวเราดูกันไกลๆสามารถกระดิกหางได้ด้วยในขณะที่กำลังแบบแสดงอยู่ เชื่อว่าได้คะแนนเต็มแน่แบบนี้ เม้งก็อยู่ท่านี้มานานพอสมควรแล้วล่ะก็จะอยู่ต่อไป เป็นการฝึกร่างกายเป็นฤาษีเม้งดัดตนก็ได้ ก็ ท่าทางก็สง่างามดีดูเหมือนหมาเกรฮาวกำลังออกวิ่ง เม้ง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 อย่าอย่าอย่าเม้ง เดี๋ยวอย่างนี้เสียคะแนนแล้วนี่เสียคะแนนแล้วนี่เอาขาออกนี่หรือเป็นท่าใหม่ โอ้ไม่ได้นะเม้งอ๋อเป็นท่าใหม่เป็นท่าใหม่เป็นท่าใหม่อ๋อ ได้เม้งอ๋อได้คะแนนได้คะแนนนี่เป็นท่าใหม่เม้งคิดขึ้นเองใช่ไหมท่านี้โอ้โห เองท่าสวยนี่ อ๋อโอ้โอ้ แต่อย่าให้ขาไปติดตรงโต๊ะนะจะเสียคะแนนมากเลยนะน่ะโดนตัดคะแนนเลยนะ โอ้ท่านี้ก็สวยนะเนี่ย ได้อารมณ์ได้อารมณ์ อ๋อ อ๋อ ได้ดีดีดีเม้งท่านี้ก็ดี โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ดูจากหลายๆมุม โอ้ นี่ลีลามันได้โอ้สวยท่าสวยเม้ง ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะนี่ท่านี้นี่ ถือว่าไม่ธรรมดานะนี่ อย่างนี้เรียกเล่นท่า เล่นท่ายากซะด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูอีกท่าหนึ่งอันนี้ก็เป็นท่าโปรดของไอ้เม้ง ก็ตามภาษาที่ไอ้เม้งมาจากอันนี้เราจะยกขาไอ้เม้งออกแบบนี้ แล้วค่อยๆวางลงไอ้เม้งอย่าตกนะอย่าให้เสียชื่อนะอย่าให้เสียคะแนนเลยอย่าเอาขาไปติดตรงนั้นที่เสียคะแนนแล้วเนี่ยเสียคะแนนแล้วเห็นไหมเนี่ย ทรงตัวดีๆเม้ง ทรงตัวดีๆ ทรงตัวดีๆทรงตัวดีๆ เป็นกางเขนเหล็กไง ก็มึงมาจากเยอรมันมึงก็ต้องแสดงท่ากางเขนเหล็กหน่อย โอ้ยเสียคะแนนเลยแบบนี้ เม้งแสดงท่ากางเขนเหล็กก่อน เอาขาลงมาดีๆ โอ้ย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  เอาขาลงมาดีๆ เอ้ยเอาขาขึ้นไปได้ยังไงอ่ะเสียคะแนนแล้วนี่ โอ้โดนตัดสิทธิ์แล้วแบบนี้ อย่างนี้มันไม่ได้นะ เดี๋ยวจัดท่า หลังจากที่เมื่อกี้เม้งเสียคะแนนไปมาก ก็เม้งก็เข้าสู่อุปกรณ์ใหม่ เป็นห่วง ไม่รู้เรียกอะไรเหมือนกัน ก็เม้งก็เล่นท่ายากอยู่ตอนนี้ แต่ยังสามารถกระดิกหางได้อยู่แสดงว่าท่าก็ยังสบายสบายอยู่ เพราะว่ากล้ามเนื้อดีอาจจะมีการเกร็งนิดนึงเม้งว่าไง มีความสุขเปล่าสนุกไหมอ๋อชอบนะชอบเล่นยิมนาสติกใช่ไหม เดี๋ยวมาสู่อุปกรณ์ต่อไปอุปกรณ์นี้เม้งได้คะแนนดี ถึงอุปกรณ์สุดท้าย อันนี้เล่นยากนิดนึงแต่เม้งก็สามารถเล่นได้ ก็เป็นการทรงตัวที่ดีแสดงให้เห็นถึง การฝึกฝนกล้ามเนื้อมาอย่างดีการจัดระเบียบร่างกายสวยงาม อาจจะเริ่มหอบนิดนึง เพราะทรงตัวอยู่นานละ หางเม้งหางกระดิกหาง ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เริ่มหอบหน่อยละ ก็เป็นยิมนาสติกลีลา ประสานอุปกรณ์ เม้งก็ได้คะแนนไปค่อนข้างสูงแต่ว่า ในอุปกรณ์แรกก็โดนหักคะแนนไปเยอะก็ไม่เป็นไรมาตีตื้นขึ้นมาตอนหลัง มันก็โยกได้นิดนึงอาจจะพอเสียว โยกโยก โยกได้ พอเสียว เดี๋ยวเอาเม้งลงละ เม้ง มาดีๆสิจะไม่ยอมลงอีกนะ อ้าวจะไปเกาะประตูทำไม ก็ ขอบคุณเม้งมากสำหรับการ สาธิตยิมนาสติกในลีลาต่างๆอุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวส่งไปแข่ง